ผมถามทุกคนไปว่าบทไหนในคณิตศาสตร์ที่เรียนแล้วคิดว่าจะเรียนไปทำไม เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างคำตอบหนึ่งที่ผมเห็นบ่อยมากก็คือตรีโกณมิติหรือว่า trigonometry ตอนที่เราเรียนวิชานี้เราอาจจะคิดว่าแล้วเราจะรู้ไปทำไมว่าสามเหลี่ยมอันนี้มีมุมเท่าไหร่บ้าง หรือมีความยาวเท่าไหร่บ้าง แต่ว่าในฟิสิกส์เราใช้คอนเซปต์นี้บ่อยมากคำถามคลาสสิกเลยในฟิสิกส์ที่ต้องใช้วิชานี้ก็คือ ถ้าเรามีกล่องที่กำลังเลื่อนลง ramp มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจะแก้ปัญหานี้ได้ เราก็ต้องคำนวณได้ว่าแรงที่ชี้ไปในทิศทางของ ramp มันคือเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนเราต้องรู้ว่า ramp อันนี้มีมุมเท่าไหร่ และลูกศรที่เปรียบเสมือนแรงโน้มถ่วงของเรามีความยาวเท่าไหร่ และจากค่า 2 ค่านี้ เราก็ต้องคำนวณให้ได้ว่าลูกศรอันนี้ในทิศทางของ ramp มันยาวเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนก็ต้องใช้ตรีโกณมิติ อีกคำตอบหนึ่งที่เห็นบ่อยมากก็คือ calculus ตอนที่เรียนวิชานี้ใน math เราอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพว่าจะเอามาใช้ทำอะไร แต่ผมบอกได้เลยว่าจากประสบการณ์ของผมในฟิสิกส์แทบจะไม่มีคำถามอะไรเลยที่จะไม่ต้องใช้ calculus ในระดับที่กว้างที่สุดเลย calculus คือเครื่องมืออันหนึ่งที่ทำให้เราสามารถคำนวณอัตราการเปลี่ยนของอะไรสักอย่างหนึ่งได้ สถานการณ์ปกติที่เราเจอใน math ก็คือเรามีกราฟอะไรสักอย่าง แล้วเราอยากหาว่ากราฟอันนี้มันมีความชันเท่าไหร่ แล้วเราก็ใช้ calculus เพื่อหาอันนี้ หรือไม่ก็เรามีกราฟอะไรสักอย่าง แล้วเราอยากรู้ว่าพื้นที่ใต้กราฟอันนี้มันมีเท่าไหร่ ซึ่งเราก็สามารถใช้ calculus ได้เหมือนกัน แต่ว่าในฟิสิกส์สมมติว่ากราฟเมื่อกี้นี้ของเราไม่ใช่กราฟของอะไรก็ไม่รู้ แต่มันเป็นกราฟของความเร็วของรถสักคันหนึ่ง ตอนที่เราพยายามใช้ calculus เพื่อหาความชันของกราฟอันนี้ สิ่งที่เรากำลังทำไม่ใช่แค่การหาความชัน แต่มันคือการเปลี่ยนจากความเร็วให้กลายเป็นความเร่ง หรือว่าตอนที่เราหาพื้นที่ใต้กราฟ มันไม่ใช่แค่พื้นที่อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ามันคือระยะทางที่รถคันนี้เดินทางไปแล้ว calculus ในฟิสิกส์สามารถเอาคอนเซปต์3อันนี้มาลิงก์กันได้ ระยะทาง ความเร็ว และก็ความเร่ง แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เราสามารถทำได้ สมมติว่าเราอยากรู้ว่าดาวเคราะห์โคจรรอบพระอาทิตย์ยังไง ความยากของมันก็คือแรงโน้มถ่วงระหว่างพระอาทิตย์กับดาวเคราะห์มันขึ้นอยู่กับระยะทางระหว่างวัตถุ2อันนี้ แต่ว่าขณะที่ดาวเคราะห์อันนี้มันเดินทาง ระยะทางระหว่างพระอาทิตย์กับดาวเคราะห์ของเราก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ ซึ่งแปลว่าแรงมันไม่คงที่ สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ เราสามารถแบ่งการเดินทางของดาวเคราะห์ของเราให้เป็นส่วนเล็กๆได้ โดยที่ในส่วนเล็กๆพวกนี้เราจะสมมติว่าแรงระหว่างพระอาทิตย์กับดาวเคราะห์มันคงที่ ถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะได้เส้นทางที่เกือบจะเท่าเส้นทางจริง และแน่นอนถ้าขนาดของแต่ละ section ลดลงเรื่อยๆ มันก็จะเข้าใกล้กับเส้นทางจริงเรื่อยๆ Calculus เป็นทฤษฎีที่ทำให้เราสามารถลดระยะทางพวกนี้ได้ จากระยะทางจริงที่มีความยาวจริงๆ ให้กลายเป็น path ที่ smooth ได้ เหมือนวงรีที่เราเคยเห็น เปรียบเสมือนการที่เราจะลดขนาดของ section แต่ละอันให้กลายเป็นศูนย์เลย โดยที่เราจะมีจำนวน section เป็น infinity ซึ่งนิวตันได้คิดค้น calculus มาเพื่อทำการคำนวณแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเราดู part ต่อไปนะครับว่ามีใครคอมเมนต์อะไรมาอีกบ้าง